สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งมอบเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์จำนวน ห้า เครื่อง และปรับปรุงห้องสุขาให้แก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านนาโนด ตามโครงการปรับปรุงและก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิรักเมืองไทย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนต่อไป ณ โรงเรียนบ้านนาโนด ตำบลนาโนด อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง และนี่ก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน